แต่ลุงมีแต่สามตัวเท่านั้นแหละ
ไม่ต้อง ครับ
สองตัวเลยลุงไม่เคย จ่ายเขาหรอกไม่เคยรู้หรอก
อืม
อืมบ่ค่อยเอาสองตัวเอาแต่สามตัวเนาะค่ะ
เอาแต่สามตัว
อืมสองตัวมันได้หน่อยโพดเนาะ
นั่นสองตัวมันลอยโบด
ครับ
มันมี ว่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณลุงนะครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะ
อืม
ก็วันนี้คุณลุงมีแนวทางจะมาแบ่งปัน FC เนาะ
อืม
ครับแต่ว่าขออนุญาตถ่ายไม่เห็นหน้าของลุงเนาะ
อืม
เพราะว่า มีเรื่องนะครับผมเนาะก็ประมาณว่าไม่อยากให้เห็นหน้าเนาะแต่ว่าก็มีแนวทางจะมาแบ่งปันนะครับผมเป็นแนวทางความฝันเนาะ
อืม แต่ลุงให้สามตัวเลย
โอ้ลุงหายตามตัวเลยนะครับ
สามตัวสามตัว
งั้นขออนุญาตถามที่มาที่ไปของลุง
อืม
ครับลุงฝันว่าไงครับ
โอ้ก็ฝันเห็นรถ ไอ้ซาเล้งลุงเนี่ย เฮ้ยลุงมัน467
ทะเบียนรถซาเล้งนี่ครับ
อืม
ทะเบียนรถซาเล้ง467
ครับ
โอ้ครับ
467แล้วก็มีมันมี07 071
071นี้คือเลขอะไรครับลุง
อืม คือเลขที่ ดู คือเลขที่ดูที่ฝันเห็น เลขที่ดู071
อื
อืม
มครับ
มันต่างแตกต่างกันไปเลยเนี่ย
ครับ
อืม นี่แหละมันคนละแผนกเนี่ยคนละแผนงคนละแผนงเลย
อ๋อครับ
อืม ใน แต่ลุงนี่อยากให้467
467นี่เน้นเลย
อืม467ลุงใหญ่467
อืม
467
อันแต่ฝันเห็นอันรถซาเล้งนี่คือออกเลยใช่ไหมลุง
ลุงจะรู้
<laughs> ลุงเคยฝันเห็นรถเนี่ยรถซาเล้งไหม
ไม่เคยเห็นนี่
ไม่เคยฝันเห็น
ครับครับอย่างเดียว วันนี้ครับวันนี้ครับไปเลยครับไปเลย
ครับ
เป็นอย่างนี้นะมันเป็นนี่มัน เอาเลขจำนี่แหละเอาเลขจำลงแหละลองเดินดู
ครับ
แกลองเดินดู
ลองดูเนาะเผื่อมันมาสามตัวเนาะลุงเนาะ
ครับ
เอาสามตัวไปเลย
467ก็ไอ้071นั่นแหละ
467กับ071
อืมนั่นแหละ นะแกลองไปพิจารณาดูเดี๋ยวว่าลุงไม่ได้ไป
ครับ
เก่งเนาะลุงไม่ได้เก่งเนาะคือฝัน
อืมครับ ครับ
ค่ะ
ฝันก็เลยเอามาแบ่งปัน FC เนาะ
ลองไปไง
ครับ
หลานดู
ครับ
ลองหลานลองดู
ครับ
ฝันว่าเด็กขี่ซาเล้งไปไสค่ะในฝัน
อืม ซาเล้งตาทำไมใช้ซาเล้งแค่นี้หรอก ซาเล้งตาขนาดนั้น
ครับ
อ๋อขับบ่ได้เนาะในความเป็นจริงแต่ว่าในฝันนี่ได้ขี่ไปบ่ค่ะ
อืม อืม เลยขี่ไปเลย ได้ขี่ไป ได้ขี่ซาเล้ง แต่ไม่เคยฝันว่าขี่ซาเล้งที่ขี่ซาเล้งไปด้วยกัน ซาเล้งมัน 467
อืม
อืมครับ
หมายเลขมันทะเบียน
ค่ะ
ครับ
คือในฝันนี่ขี่ไปเรื่อยๆเลยบ่ค่ะ
แต่ก็ลอง นั่นแหละที่ไป
อ๋อ
ก็ลองทำดู
แต่ว่าในเป็นจริงนี่ขี่บ่ได้แล้ว มันพังแล้วเนาะค่ะ
ลองทำดู
ครับ ต้องตัดสองตัวไหมลุงไม่ต้องเนี่ยหรือว่าสามตัวไปเลยเนาะ
สามตัวไปเลย
อืม
เชื่อลุง
เนาะ เผื่อว่า มันอ่านมากก็จะขาดทุนเนาะถ้าเป็นตัดสองตัวเนาะ
บ้า เอาไปเลยนิว
ครับ สามตัวเนี่ยเนาะครับ
สามตัวไปเลย ในลุงจะซื้อสามตัวเลยเนี่ย
ครับลุงจะซื้อตัวไหนครับ
ลุงจะซื้อไอ้467กับไอ้071สองตัวเลย
ครับ ครับ
ลุงจะซื้อสองตัวนี่น้อยไอ้สองประตูนะลุงซื้อสองประตูแต่ว่าสามตัวนะ
สามตัวสองประตู
สามตัวสองประตู
อืมสามตัวสองหางเนี่ยเนาะ
แต่ไม่ยังไงไม่รู้นะ
ครับ เนาะ
แต่
อืม
คนเรามันมีดวงมีโชคแล้วรู้เลยแต่เขานะ
ครับ เผื่อดวงเองมาเนาะอาจจะมาสามตัวเป่งก็ได้เด้เนาะ
ครับ
อืมสวยอยู่เด้เนาะลูกไอ้เลขของลุงน่ะ
ค่ะ
คือว่าสวยเนาะ สามตัวสองหางเนาะ สมมติว่า FC ท่านไหนอยากจะตัดก็ได้เนาะ
ครับก็เลยแต่
แต่ว่าลุงให้แนะนำให้สามตัวไปเลย
สามตัวเลย ของลุงเนี่ยมีแต่ไม่เคยมีซื้อสองตัวหรอกมีแต่ซื้อสามตัวเท่านั้นแหละ
อืม ครับ ครับ
แต่
ครับ
ไม่เคยถูกที
ครับ แต่งวดนี้นี่เอาสามตัวเลยเนาะ
สามตัวเลย
ครับ
สามตัวเรียงไปเลยที่ลุงบอกเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ลองดู
ครับ
มันยังไงก็ ทำพลาดมากก็
<laughs> เป็นแนวทางเนาะครับ
นี่นะจ๊ะ
ตัวไหนนะลุงตัวไหนนะ
ฮะได้
467วันนี้
467
467กับอะไรใดตัวหนึ่ง
071
467กับ 071เนาะ
071 ค่ะ
นั่นแหละ
อืม
ลุงจำได้อยู่
ครับ ลุงเน้นตัวไหนสุดระหว่าง467กับ071ชอบตัวไหนเลยในใจชอบ
ก็ชอบหมดเลย ชอบทั้งสองตัวเนี่ยเพราะว่ามันทิ้งกันไม่ได้ไงมัน
ครับ
ฝันมันอยู่ไอ้ครับซาเล้งเขาเองมัน ซาเล้งของลุงน่ะมันทะเบียนมัน467
ครับ แต่ที่ลุงเห็นเลขนั้นมัน071
โอเค
อ๋อ ทะเบียนที่แท้จริงมัน467แต่เห็นเลขเป็น071อืมครับ
ลองดู
ครับ
แต่ไม่จะไปคือเรื่องวางไม้แล้ว
ลุง ครับเอาซื้อไว้แต่พอฟังเนาะลุงเนาะครับ
ไปฟังไว้ไม่ต้องไป
ครับ
นั่นมากมาก
ครับ
ไม่เหมือนจานเขาจะ
ค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับไม่แน่นะมาสามตัวมาโอ้ยเสียดายไม่ได้ซื้ออีกเนาะ
โอ้โน
อืม
ใครจะไปรู้ว่ามันจะมาตัวไหนเนาะของไม่มีรากเนาะ
เออเออ เออ
ครับ
ใช่
เพื่อ
คนเรามันเคยรู้เรื่องนี้เนาะ
ครับ
เวลามัน ออกมา
ครับ
หวยหวยใหญ่หวย ลอตเตอรี่มันออกมา
ครับ
นี่ลุงว่าจะไปซื้อไอ้
เพื่อ
ลอตเตอรี่
ตัวใดค่ะ
ลุงว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่ไอ้ตัวไอ้071นี่
อื
ลุงว่าจะไปซื้อแต่
มครับ
ยังไม่ แต่เอาสามตัวให้นายสองตัวไม่เคยซื้อหรอก
ครับ
จริงๆโอ้
ครับ
เราไม่มีดวงไม่โชค
ครับถ้าไม่มีดวงก็ไม่ถูกแล้วเนาะครับ
ไม่มีดวงไม่โชค
ถ้าว่ามีดวงก็จะโอ้จังๆเลยเนาะ อันสมมุติว่าแต่เลขลุงออกมาสามตัวนี่จะไปตามหาลุงในกันไหนนี่ ครับ
ก็ต่างก็บ้านอยู่
<laughs> ตามหากระบาล เนาะเผื่อมาสามตัวมาโอ้ย
หายากเนาะ
อืม
แต่ว่าช่วงนี้คิด
ก็ไม่แน่เนาะของไม่มีรากเนาะ
แต่ความฝันเนาะ
ครับความฝันอีกนี่ก็ตามความฝันนะเนาะฝันใครฝันมันชอบใครชอบมัน
ใช่คนชอบเนาะ
ค่ะ
ครับ ใครๆก็มั่นใจเลขของตัวเองหมดอะเนาะแต่ว่าจะถูกไม่ถูกก็นี่ก็อีกเรื่องนึงเนาะ
ครับ ครับครับเข้าใจ
เนี่ย
ครับ
ถูกมาก็หากันเรื่อยๆถ้าไม่ถูกก็
ครับ <laughs> ครับ
เลขงามนะ467
ครับ
มันก็ นาทีก็ ก็บอก
แต่ว่างวดนี้นี่ฝันเป็นโตคักเนาะค่ะ
ว่า
อืม
071บ่ค่ะในฝัน
ครับ
071
เป็นโตเลขเลยบ่ค่ะ อยู่ทะเบียนรถจังซี่บ่ค่ะหรือว่าเห็น
เวรถต่างหากอันนั้นเวรถวัน
อ๋ออันนั้น
อืม
ซี มันฝันเห็นรถขี่ร
ค่ะ
ครับ
ถเจ้าของ
ครับ
ขี่รถเจ้าของ
อืม
ไอ้มันไอ้ฝันเห็นขี่รถเจ้าของขี่รถซาเล้งนะขี่รถมันทะเบียนมัน467
ครับ ครับ
อ๋อ
ขี่รถเจ้าของ
ครับ
ค่ะ
นี่
ครับก็
มันคนละอย่าง
ครับ โอเคครับขอบคุณแนวทางของคุณลุงนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของคุณพ่อกอบเนาะค่ะมีเลขแค่สองหางเนาะค่ะ467 071ค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อค่ะขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะเป็นกำลังใจทางช่องน้ำเด้อค่ะก็ให้ FC มีโชคมีหมานำกันสุขุสุขคนเนาะค่ะ ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ